สวัสดีครับ มาช้ามาก วันนี้วันที่ 9 เดือน มกราคมเนาะ มาช้ามากณเวลานี้ 4:30แล้วนะ จะทันไหม จัดไปตัวเน้นตัวแดง 05 06 02 03 ตัวเน้นตัวแดง 05 กับ 06 ตัวเด่น 5 5 จับคู่ 52 53 56 ตัวกัน 32 36 26 จัดไป ฮานอยวันอังคารที่ 9 เวลาตอนนี้คือ 4:30 มาต่อด้วยจับ 3 ตัว 405 805 206 506 มาช้ายังดีกว่าไม่มาจัดไป มักกัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้มาสาแน่ ครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า